สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเชิญส่งผลงานเข้าประกวด นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อค้นหาผลงานที่มีความสร้างสรรค์ สะท้อนวิถีชีวิตประชาธิปไตยในสังคมไทย ส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางอีเมล democ innovation at parliament dot go dot th หรือทางไปรษณีย์ที่กลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตยและกิจกรรมสภาผู้แทนราษฎร สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ห้า สี่ หก หนึ่ง ถึง ห้า หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก โครงการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย Democratic Innovation นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อสังคมไทยคุณภาพ